นี่อีจักปีแล้ว
5 ปีกว่าแล้ว
ใส่มา 5 ปีแล้วครับ อีพ่อเอาหยังแน่
ใส่นา ใส่ข้าว ใส่ยาง
ใส่ยาง
ใส่กัญชา
ใส่กัญชา เดี๋ยวขออนุญาตถาม ไม่ใส่ยางมันเป็นยังไง
ใส่ยางไว้ มันงามแล้ว คู่มื้อนี้ก็ได้ ก็ออกยางก็ได้
ยางก็ออกดี
ครับ
ดินเป็นไง ดินมีหญ้ามีนี่หลายอยู่บ่
ไอ้หญ้าหกได้กว่าหญ้าพุ่นแหละ
โอ้ หญ้านี่งามขนาด
เออ ขนาดเดือน 5 หญ้าเขียวปื้อแล้ว
โอ้ ใส่ยาง ใส่ข้าว ใส่ข้าวเป็นไงข้าว
ใส่ข้าวปีนี้ก็ลงไปก็กำลังเข้าคาฝ่ามือแล้ว ปีนี้ก็ได้
คู่ปีที่ผ่านมาหั่นเป็นจังได๋ข้าว
คู่ปีที่ผ่านมาก็ว่ามันเหนือที่หนึ่งแล้ว
โอ้ นัมเบอร์วันเลยบ่พ่อ
ครับ
นัมเบอร์วันนะครับ เอ้า บาดที่นี่สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ จะฝากไปหาเพิ่นแน่ว่า ผู้ใดที่ตัดสินใจว่าสิใช้ปุ๋ยมาตรฐานส่งออกญี่ปุ่นนี่ มันเป็นจังได ปุ๋ยมาตรฐานส่งออกนี่ มันเป็นจังได บอกสู่ฟังหน่อยพ่อ มันดีกว่าปุ๋ยท้องตลาดจังได
<laughs> เออ ถ้าสิเว้าเรื่องดีก็ดี แล้วผู้เคยใช้นี่ 5 ปี 6 ปีมานี่ บ่หนีก็แล้วก็จากปุ๋ยพวกนี้
ครับ
เพราะว่ามันใส่นามันก็ปลอดภัยในอันมลพิษหรือสารพิษอิหยังต่างๆ แล้วก็
ใส่กระหมุนไปเอาเนาะพ่อ
ข้าวก็เป็นเม็ด ข้าวก็บ่แข็ง บ่หัก สีก็ได้หลาย
ข้าวก็บ่แข็งว่าติ
ข้าวก็บ่แข็ง
ข้าวบ่แข็ง เอาตั้งแต่กี้ข้าวแข็งซะบ่ คือ
ข้าวแข็งเลยเนาะ ไปใส่เรื่อยๆ พันไป ปี 2 ปีก็แข็งแล้วข้าว อันนี้มันบ่แข็งเลยข้าวอันเม็ดข้าวอัน
โอ้
ไป
ข้าวแข็งกลายเป็นข้าวอ่อนติพ่อ
ข้าวอ่อน
ว่ามันเป็นนำปุ๋ยบ่พ่อ
เป็นนำปุ๋ยคักๆ แหล้ว เคยใส่มาแต่ก่อนก็บ่เป็นจังซี่นะ อันปุ๋ยอันอื่นก็ได้
สมัยตะกี้ใส่ปุ๋ยท้องตลาดบ่พ่อ
ใส่ปุ๋ยท้องตลาดสารพัด
อ๋อ เขาว่าอันใดก็ที่ว่าอยู่นำร้านค้า เก็กนำใส่มาเบิดแล้ว
เออ
แต่ว่าบัดที่นี่มาได้ใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวนี่ 5 ปีมานี่หั่น
ครับ
บ่สิคิดว่าสิไปใส่ปุ๋ยยูเรียอีกบ่พ่อ
โอ้ย ไปใส่เฮ็ดหยังปุ๋ยยูเรีย อันนี้มันก็งามกว่าปุ๋ยยูเรียพุ่นน่ะ โอ้ เขาสิไปใส่หั่น
ครับ โอ้ สุดยอดนะ มั่นใจปานใด มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อ
ว้าย ว่าพันหมดแล้ว เพราะว่า
คะแนนเต็ม 100 ให้หลายปานใดปุ๋ยอันนี้
เต็ม 100 ว่า
เออ
ให้ซะไปสัก 200 ซะไป
200 เลย <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ
วันนี้พ่อมาซื้อปุ๋ยสองหุ้นธุรกิจนะคะ
สองโก
ได้คืนเท่าพ่อ พ่อได้คืนกี่บาท
5,000 บาท
5,000 บาทครับ
พ่อได้ 3,000 แม่ได้ 2,000
ปุ๋ย 2 ตันได้เงินคืนจากระบบ ได้เงินแทนทอน 5,000 บาท ไปซื้อหม่องอื่น พี่น้องได้คนละจักบาทครับ
ได้ส่วนลดอีกตันละ 700
จ้างอีกก็บ่ได้หม่องอื่น
จ้างก็บ่ได้แม่นบ่ แต่ว่าซื้อ
สาขาสกลนคร
สาขาสกลนครนะครับเด้อครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขาสกลนครนะครับ
สาขาสกลนคร
เลย